เราจะเห็นว่า องค์กรหลายๆหลักหลายๆแห่งเนี่ย ผู้นำขาดความพร้อม ไม่ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น โกดักห้องโกดัก หรืออาจารย์เคยไปดูงาน อาจารย์เคยไปที่ฟินแลนด์ดูงานโรงงานโนเกีย นานแล้วนะ น่าจะยี่สิบปีแล้ว ตอนนั้นโนเกียเขายิ่งใหญ่มากเลยฮะ ยิ่งใหญ่มาก เขาเนี่ย คุยโม้มากเลยว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โทรศัพท์เขาเนี่ย สามารถคุยข้ามโลกได้ conference ข้ามโลกได้ อาจารย์ถามหน่อยว่าวันนี้ มีโทรศัพท์ไหนมั่ง เครื่องไหนมั่งที่มันโทรข้ามโลกไม่ได้ มันได้ทั้งหมด เอวันนี้ จากงานที่ โนเกีย อ่า ไม่จมอยู่กับความสำเร็จของตัวเอง ตามโลกไม่ทัน วันนี้เจ๊งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นบริษัทลูกเล็กๆของบริษัทในอเมริกา อีกโรงงานที่อาจารย์ไปดู โซนี่มีเหลียวเวิลด์ เขาบอกเขาเก่งมาก เขาทำให้นู่นได้มีเหนียนู่นได้นี่ได้ อาจารย์จะบอกให้ว่า วันนี้ ไม่ต้องโซนี่ละ แบรนด์ไหนมันทำได้หมด ทำได้หมด อีกอันหนึ่งโนชิบ้า โนชิบ้าปิดในประเทศไทยไปแล้ว ไปเปิดที่เวียดนาม หมดแล้วเพราะว่า ผู้นำ ขาดความสามารถ ปรับตัวไม่ทัน พูดมาถึงตรงนี้อาจารย์ห่วงประเทศไทยเหมือนกัน เพราะว่า บ้านเรา ผู้นำตามไม่ทันสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะ แล้วว่า เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ผู้นำเนี่ย ต้องสื่อสารกับคนในองค์กร ให้มันฟื้น กลับคืนมาได้ ต้องเป็นผู้นำที่ มีความ สามารถ นะ ไม่ใช่ พอ ล้มเหลวเรื่องอะไรแล้วท้อแท้ ต้องหันกลับมาเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้กลับมา ยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็ ต้องมีความยืดหยุ่น สำคัญเลยฮะ วันนี้บ้านเราเนี่ย ติดตายอยู่กับกฎระเบียบ อยู่กับกฎหมายไม่ยืดหยุ่น ไม่ปรับตัวตามโลกไม่ทัน นะ ต้องยืดหยุ่น แล้วก็ ต้องทำ ทุกอย่างให้ไม่เป็นทางการ เห็นไหมบ้านเรามันเป็นทางการหมด แล้วมีเรื่อง Human Touch เข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวจะพูด Human Touch ให้ฟัง ว่าประเทศไทยนั้น ถูก ประเมินเรื่อง Human Touch ว่าอย่างไงบ้าง นะ แอนดรูว์ โกรฟ ซี อี โอ Intel บอกว่า Only the paranoid survive คนที่มีความระแวดระวังไม่หลงตัวเอง ไม่หยุดพอเพียงเท่านั้น ถึงจะอยู่รอดได้ นะในโลกปัจจุบันนี้ นี่คือสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป